สวัสดีครับ ใครที่ต้องการเติมเงินแนะนำร้าน Elastic Shop มีให้บริการเติมเงินเกมออนไลน์ทั่วโลกครับ ลดสูงสุด 40% เบอร์โทรและไลน์ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมที่ช่อง Gamer Thailand สอนวิธีเล่นเกมสร้างรายได้เพื่อคนไทยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปวิดีโอรีวิวของอาชีพ Bow Master ของคลาส Archer นั่นเอง นักธนูนะครับผม นักธนูผู้ยิงใส่ศัตรูก็คือ Bow Master นะครับ status หลักในการอัพคือ Dex ความคล่องแคล่วเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ อาวุธที่ใช้ใช้ได้อย่างเดียวเท่านั้นคือประเภทธนูนะครับผม คลาส4คลาสเลเวล100เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้น Beginner เหมือนกันทุกคลาสทุกอาชีพกลายเป็น Bowman จากนั้นกลายเป็น Hunter และก็กลายเป็น Ranger จากนั้นก็กลายเป็นที่เลเวล100 Bow Master นะครับผมเราเข้าไปรับชมตัวอย่างรีวิวฮีโร่ของอาชีพนี้กันเลยครับ ไปกันเลย
Let's go, Phoenix!
จบไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับอาชีพ Bow Master ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนการรับชมไว้ ติดตามรับชมกันต่อในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปเก็บเลเวลก่อน สวัสดีครับ